จุดเริ่มต้นของดินแดนสวรรค์ เมื่อมนุษย์เริ่มตั้งคำถามว่า เราจะไปที่ไหนหลังจากความตาย โลกหลังความตายก็กลายเป็นหนึ่งในภาพสะท้อนที่ลึกที่สุดของวัฒนธรรม ความกลัว และความหวังของมนุษยชาติในปกรณัมกรีก ดินแดนแห่งความตายไม่ได้เป็นเพียงที่สำหรับความมืดและการหลงลืม แต่ยังมีที่ว่างสำหรับความหวัง สถานที่ซึ่งจิตวิญญาณของผู้กล้า และผู้ที่มีคุณธรรมสามารถพักผ่อนอย่างเป็นสุขตลอดกาล สถานที่นั้นคือ Elysium ในยุคก่อนเฮเลนิส ชาวกรีกไม่ได้มองโลกหลังความตายในแง่ดีนัก พวกเขาเชื่อว่าวิญญาณทุกดวง ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว เมื่อสิ้นชีวิตจะถูกนำโดยเทพเฮอร์มีส ลงไปสู่ยมโลก ดินแดนแห่งความมืดและความเงียบ ที่นั่นคือ Asphodel Meadows ที่ราบของความลืมเลือน ไม่มีรางวัล ไม่มีบทลงโทษ เป็นเพียงการดำรงอยู่อย่างเงียบงันตลอดนิรันดร์ แต่ในความมืดนั้นก็มีจุดสว่างเล็กๆ Elysium ทุ่งสรวงที่สงวนไว้สำหรับผู้ที่โดดเด่นกว่าใครอื่น คำว่า Elysium หรือ Elysian Fields ปรากฏครั้งแรกในบทกวีโอดิสซีของโฮเมอร์ ซึ่งเขียนขึ้นราวศตวรรษที่ แปด ก่อนคริสตกาล โฮเมอร์บรรยายว่า Elysium ตั้งอยู่สุดปลายโลกตะวันตก ใกล้กับแม่น้ำโอเชียนัส เป็นดินแดนที่ไม่มีหิมะ ไม่มีฝน มีแต่สายลมเย็นและแสงแดดอ่อนโยนจากเทพเซฟอรัสพัดผ่านอยู่เสมอ ในยุคแรกของ Elysium เป็นสถานที่ที่พิเศษสำหรับวีรชนและบุตรแห่งเทพเจ้าเท่านั้น เช่น กษัตริย์เมเนลาอุส ซึ่งได้เข้าสู่ Elysium เพราะเขาเป็นเขยของซูส ผู้เป็นราชาแห่งเทพทั้งปวง สิทธิ์ของการเข้า Elysium จึงไม่ได้อยู่ที่ความดีหรือคุณธรรมเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่สายเลือด สถานะ และความสัมพันธ์กับเทพเจ้า ใน Works and Days ของเฮซิโอส มีการกล่าวถึงยุคทองหรือ Golden Age ที่มนุษย์ยังบริสุทธิ์และใช้ชีวิตใกล้ชิดกับเทพเจ้า เมื่อคนเหล่านั้นตาย วิญญาณของพวกเขาจะเข้าสู่ Elysium ซึ่งเฮซิโอสเรียกว่าหมู่เกาะของผู้เป็นสุข ในขณะที่ทาทารัสเป็นที่สำหรับลงโทษผู้ก่อบาปหนัก และอัสโฟเดลส์เป็นที่สำหรับผู้คนทั่วไปที่ไร้ความโดดเด่น Elysium กลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ที่นั่นคือรางวัลสูงสุดของการมีชีวิตที่กล้าหาญ มีเกียรติ หรือเป็นที่รักของเทพเจ้า ระบบโลกหลังความตายในปกรณัมกรีก จึงเป็นลำดับชั้นแบบมีเงื่อนไข และ Elysium คือยอดพีระมิดแห่งนั้น เมื่อเวลาผ่านไป แนวคิดเรื่อง Elysium ก็เปลี่ยนแปลงไปตามพัฒนาการความคิดของกรีก โดยเฉพาะจากอิทธิพลของนักปราชญ์อย่างเพลโต และลัทธิออฟิกส์ ที่เชื่อว่าดวงวิญญาณสามารถเวียนว่ายตายเกิด และการกระทำของตนจะมีผลต่อสถานะในชีวิตหน้า แนวคิดเรื่องความยุติธรรมและศีลธรรมจึงค่อยๆแทรกเข้ามาในเงื่อนไขของผู้ที่ได้รับสิทธิ์เข้าสู่ Elysium Elysium ไม่ได้เป็นเพียงที่พักของลูกเทพหรือวีรชน แต่กลายเป็นจุดหมายของผู้แสวงหาคุณธรรม หากโลกหลังความตายคือการเดินทางที่ไม่มีวันหวนกลับ Elysium ก็คือจุดหมายสูงสุดที่ผู้คนในโลกกรีกโบราณใฝ่ฝันถึง แต่การจะเข้าสู่ทุ่งสวรรค์นี้ไม่ใช่สิ่งที่วิญญาณทุกดวงจะได้รับ มีเส้นทางที่ชัดเจน มีผู้พิพากษา และมีกฎเกณฑ์ที่เด็ดขาด เมื่อวิญญาณจะละจากร่าง เฮอร์มิสในบทบาทของผู้นำวิญญาณ จะพาผู้ตายลงไปยังยมโลก ที่ซึ่งพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับผู้ตัดสินทั้งสาม ไออาคัส ผู้ตัดสินวิญญาณจากยุโรป ลาดามันทัส ผู้ตัดสินวิญญาณจากเอเชีย ไมนอส ตุลาการสูงสุด ผู้ชี้ขาดกรณีที่ซับซ้อน การพิพากษาไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่พิจารณาจากการกระทำในขณะมีชีวิต ความยุติธรรม ความกล้าหาญ ความเสียสละ และความเคารพต่อเทพเจ้าเป็นองค์ประกอบหลัก เส้นทางสู่ Elysium มีเพียงไม่กี่สายเท่านั้นที่พาดผ่านไปถึง สายเลือดและสานสัมพันธ์ของเทพเจ้า เช่น เมเนลาอุส หรืออาคิลิส ที่ได้เข้าสู่ Elysium เพราะเป็นบุตรหรือผู้เกี่ยวข้องกับเหล่าเทพ ความกล้าหาญในสนามรบ วีรบุรุษที่สละตนเพื่อปกป้องเมือง ชื่อเสียงของเขาถูกเล่าขานจนกลายเป็นอมตะ เช่น ดิโอมิเดส คุณธรรมขั้นสูง วิญญาณที่มีชีวิตด้วยความยุติธรรม สละตนเพื่อผู้อื่น และดำรงอยู่ด้วยความเคารพต่อเทพและมนุษย์ เช่นวิญญาณที่ลัทธิออฟิกยกย่อง ชาวกรีกโบราณไม่ได้มองโลกหลังความตายเป็นสถานที่เดียว หากแต่แบ่งออกเป็นหลายเขต ทาทาลัส สำหรับผู้ก่อบาปร้ายแรง เช่น ฆาตกร ผู้หยามหมิ่นเทพเจ้า ถูกลงโทษนิรันดร์ ทุ่งหญ้าแอดโฟเดล เขตกลางๆ สำหรับวิญญาณส่วนใหญ่ ที่ไม่ได้ดีหรือเลวเด่นชัด เป็นการดำรงอยู่ที่ไร้อารมณ์ Elysium เขตแห่งความสุขสงบ แสงแดดอบอุ่น ดนตรี และความอิสระ เพลโตกล่าวไว้ในเฟโดว่าวิญญาณที่บริสุทธิ์และผ่านการชำระแล้วจะได้เข้าสู่ Elysium และหากพวกเขาเลือกที่จะกลับชาติมาเกิด วิญญาณเหล่านั้นสามารถเวียนว่ายตายเกิด และหากดำรงอยู่ในคุณธรรมได้สามชาติ พวกเขาจะได้รับรางวัลนิรันดร์ใน Elysium โดยไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเลย แนวคิดนี้ผสานลัทธิออร์ฟิกส์ที่มองจิตวิญญาณต้องพ้นจากพันธนาการของร่างกาย โดยการถือศีล รู้แจ้ง และอยู่ในความดี ตัวอย่างของผู้ที่เข้าสู่ Elysium คาดมัส และฮาร์โมเนีย ผู้ก่อตั้งเมืองทีบส์ ได้รับการอภัยและเข้าสู่ Elysium อาคิลิส วีรบุรุษแห่งทรอย ได้รับเกียรติสูงสุดในยมโลก เส้นทางสู่ Elysium ไม่ได้เป็นเพียงรางวัลสำหรับผู้ที่เกิดมาสูงส่ง หากแต่เป็นการตัดสินที่ซับซ้อน ซึ่งรวมทั้งสายเลือด ความกล้าหาญ และคุณธรรม โลกหลังความตายในแบบกรีกจึงไม่ได้มีแค่สวรรค์และนรก แต่มีพื้นที่เทา พื้นที่ที่วิญญาณต้องพิสูจน์ตัวเอง และสำหรับผู้ที่ผ่านบททดสอบนั้น Elysium คือรางวัลแห่งนิรันดร์ โลกหลังความตายในจินตนาการของมนุษย์อาจหลากหลาย แต่ในวรรณกรรมกรีกโบราณ Elysium คือภาพของความสุขชั่วนิรันดร์ที่ชัดเจนและลึกซึ้งที่สุด หน้ากระดาษของนักกวีอย่างโฮเมอร์เฮซิโอดและต่อมาเวอร์จิล ได้วาดภาพของทุ่งสรวงนี้ไว้อย่างมีชีวิตชีวา ทั้งในแง่ของสถานที่ ความรู้สึก และความหมายเชิงจิตวิญญาณ ในโอดิซีหนังสือเล่มสำคัญของโฮเมอร์ Elysium ถูกกล่าวถึงครั้งแรกว่า เป็นสถานที่ที่พิเศษสำหรับวีรบุรุษ ไม่ใช่แค่เพราะความดี แต่เพราะความสัมพันธ์กับเทพเจ้า แต่เทพอมตะจะส่งเจ้าไปยังดินแดนเอลิเชียน ที่ปลายสุดของโลกที่ซึ่งชีวิตของมนุษย์นั้นง่ายที่สุด ไม่มีหิมะ ไม่มีพายุ ไม่มีฝน ภาพของ Elysium ในโฮเมอร์ คือโลกที่ปราศจากความทุกข์ทางกาย ไม่มีภัยธรรมชาติ มีสายลมเย็นจากเทพเซเฟอรัส พัดผ่านตลอดเวลา เป็นการตอบแทนสำหรับผู้ที่ได้รับพรจากเทพ ไม่ใช่เพราะเป็นคนดีตามหลักศีลธรรมสมัยใหม่ ใน Works and Days เฮซิโอสนำเสนอภาพ Elysium ในฐานะ Isles of the Blessed หรือหมู่เกาะของผู้เป็นสุข เขาบรรยายถึงเหล่าวีรบุรุษจากยุคทอง ที่ได้รับการยกย่องให้ใช้ชีวิตหลังความตายบนเกาะแห่งความสุขนี้ เฮซิโอสเพิ่มชั้นเชิงใหม่ นั่นคือแนวคิดของยุคสมัยของมนุษย์ และการที่คนในยุคทองหรือยุควีรบุรุษได้รับรางวัลหลังความตาย กลายเป็นเทวบุรุษและอยู่ร่วมกับเทพเจ้า ก็เป็นแนวคิดที่เริ่มโยงเรื่องศีลธรรมเข้ากับรางวัลหลังความตาย ในยุคโรมัน กวีอย่างเวอร์จิลนำแนวคิดเรื่อง Elysium ไปไกลกว่าเดิม ในเอเนียสบทที่ หก เอเนียสเดินทางลงไปยังยมโลก และได้พบกับพ่อของเขาใน Elysium ซึ่งเวอร์จิลบรรยายไว้อย่างละเอียดว่าเป็นสถานที่ที่มีแสงแดด ดนตรี ศิลปะ และจิตวิญญาณของผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตกำลังพักผ่อนอย่างมีความสุข พวกเขามีท้องทุ่งของตนเต็มไปด้วยแสงสว่าง และความสุขของพวกเขาก็คือการร้องเพลง พูดคุย และใช้ชีวิตที่ดีที่สุดที่พึงมี เวอร์จิลยังเสนอแนวคิดว่าผู้ที่เข้าสู่ Elysium อาจจะกลับมาเกิดใหม่ได้ ถ้าเลือกโดยสร้างวงจรการเวียนว่ายที่คล้ายกับแนวคิดของเพลโต จากโฮเมอร์ถึงเวอร์จิล ภาพของ Elysium ค่อยๆเปลี่ยนจากรางวัลของวีรบุรุษที่มีเทพเจ้าอุปถัมภ์มาเป็นรางวัลของผู้ที่มีคุณธรรมสูงส่ง โลกหลังความตายไม่ใช่แค่ปลายทางที่สงบ แต่กลายเป็นพื้นที่สะท้อนแนวคิดทางศีลธรรม การเมือง และความหมายของการมีชีวิต แนวคิดเกี่ยวกับ Elysium ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่ที่การเป็นทุ่งสรวงสำหรับวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ หรือผู้ที่มีสายเลือดเทพเจ้าเท่านั้น แต่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญเมื่อสังคมกรีกเข้าสู่ช่วงที่มีแนวคิดทางปรัชญาและศาสนาลัทธิเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ความดีในเชิงจิตวิญญาณ ความยุติธรรม และการดำรงชีวิตอย่างมีศีลธรรม กลายเป็นบันไดสู่ Elysium ที่ทุกคนสามารถปีนขึ้นไปได้ ไม่จำกัดด้วยชาติกำเนิดหรือวีรกรรมในสนามรบ ลัทธิออฟิกส์คือหนึ่งในแนวคิดสำคัญที่เปลี่ยนมุมมองเรื่องชีวิตหลังความตายในกรีกโบราณอย่างสิ้นเชิง โดยเสนอว่าดวงวิญญาณของมนุษย์ถูกจองจำอยู่ในร่างกาย และการเวียนว่ายตายเกิดคือโทษที่ต้องรับจนกว่าจะบริสุทธิ์พอที่จะกลับสู่ Elysium อย่างถาวร พิธีกรรมออฟิกส์เน้นการชำระล้างจิตใจ การถือศีลงดเว้นเนื้อสัตว์ และความรู้แจ้งเชิงจิตวิญญาณ ผู้ที่ผ่านกระบวนการนี้จะได้เข้าสู่ Elysium ไม่ใช่เพราะเป็นวีรบุรุษ แต่เพราะตนได้หลุดพ้นจากวงจรแห่งบาป และการเวียนว่ายตายเกิด ในงานเขียนของเพลโต โดยเฉพาะแฟโดและรีพับลิก แนวคิดเรื่อง Elysium ถูกตีความใหม่ให้เกี่ยวข้องกับจริยธรรม และจิตวิญญาณที่สูงส่ง การกระทำของบุคคลในชีวิตจริง ไม่ใช่ตำนานหรือสายเลือด จะเป็นสิ่งที่กำหนดชะตาหลังความตาย เขาเสนอว่าหลังจากความตาย วิญญาณจะถูกตัดสินและเลือกว่าจะไปสู่ทาทารัส แอสโฟดิล หรือ Elysium และบางวิญญาณมีโอกาสกลับมาเกิดใหม่ ถ้าเลือกที่จะเรียนรู้และเติบโตอีกครั้ง หากทำดีซ้ำๆ วิญญาณนั้นก็จะได้ไปพักผ่อนใน Elysium อย่างถาวร การเปลี่ยนแปลงสำคัญคือการที่ Elysium เริ่มกลายเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างสำหรับผู้แสวงหาคุณธรรม โดยไม่จำเป็นต้องมีวีรกรรมยิ่งใหญ่หรือสายเลือดพิเศษอีกต่อไป แนวคิดนี้สะท้อนว่าชาวกรีกเริ่มตั้งคำถามว่า ความดีควรเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ ไม่ใช่สิทธิพิเศษของชนชั้นสูง ศีลธรรม ความเมตตา ความกล้าหาญในชีวิตประจำวัน และการรู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม เริ่มถูกยกให้มีค่าเทียบเท่า หรือมากกว่าการทำสงคราม หรือการมีเทพอุปถัมภ์ มีตัวอย่างมากมายในตำนานที่เริ่มพูดถึงคนธรรมดาที่ได้เข้าสู่ Elysium เช่นวิญญาณของกวีหรือปราชญ์ที่ใช้ชีวิตด้วยปัญญาและคุณธรรม ผู้ที่ไม่เคยเป็นวีรบุรุษในสนามรบ แต่เป็นผู้สร้างแสงสว่างในจิตใจของผู้อื่น นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญของ Elysium Elysium กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ไม่ใช่แค่ของวีรบุรุษ แต่ของมนุษย์ทุกคนที่พยายามใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า จากจุดเริ่มต้นในฐานะรางวัลสำหรับลูกเทพและวีรชน Elysium ได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับวิญญาณผู้บริสุทธิ์ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เพียงในระดับตำนาน แต่คือการเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรม ที่ทำให้แนวคิดเรื่องโลกหลังความตายของชาวกรีก มีความลึกซึ้งและเป็นมนุษย์มากขึ้น ในระบบความเชื่อของกรีกโบราณ โลกหลังความตายไม่ได้อยู่ลอยๆ โดยไร้การดูแล หากแต่มีเทพเจ้าหลายองค์ที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงกับการดูแลวิญญาณ การพาเข้าสู่ปรโลก การตัดสิน และแม้กระทั่งการให้รางวัลในรูปแบบของ Elysium ดินแดนนี้จึงไม่ใช่เป็นเพียงผลลัพธ์ของการกระทำเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของเทพเจ้า ในฐานะเทพแห่งการเดินทางและการสื่อสาร เฮอร์มีสยังมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้นำวิญญาณ หน้าที่ของเขาคือการพาวิญญาณจากโลกมนุษย์ไปยังยมโลกโดยปลอดภัย โดยไม่แทรกแซงการตัดสินหรือชี้ชะตา บทบาทของเฮอร์มิสในเรื่องนี้มีความเป็นกลางสูง เขาไม่ตัดสินว่าใครดีหรือชั่ว แต่ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งต่ออย่างสง่างาม เป็นตัวอย่างของบทบาทของเทพเจ้าที่ทำงานร่วมกับระบบมากกว่าจะควบคุมระบบ ฮาเดส ผู้ครองบัลลังก์ในโลกหลังความตาย ไม่ได้เป็นเทพเจ้าแห่งความตายโดยตรง แต่คือผู้ดูแลดินแดนของผู้ตาย เขามีหน้าที่ควบคุมระเบียบของยมโลก ดูแลการลงโทษในทาทารัส และการดำรงอยู่ของแอดโฟดิลส์ รวมไปถึงการดูแล Elysium แม้ฮาเดสมักถูกมองในแง่ลบ เพราะเป็นผู้ครองยมโลก แต่ตามตำนานเขาเป็นเทพผู้มีความยุติธรรม ไม่ลำเอียง และไม่โหดร้าย บทบาทของเขาคือการรักษาความสมดุลของชีวิตหลังความตาย ภาพของ Elysium ในศิลปะและวัฒนธรรมกรีก Elysium นอกจากจะปรากฏในวรรณกรรมและปรัชญา Elysium ยังปรากฏเด่นชัดในโลกของศิลปะและวัฒนธรรมกรีกโบราณ ไม่ใช่แค่เป็นแนวคิดเรื่องสวรรค์หลังความตาย แต่เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนความหวัง ความยุติธรรม และชีวิตหลังความตายอย่างเป็นรูปธรรม ภาพวาดและลวดลายบนเครื่องปั้นดินเผา แจกันกรีกโบราณจำนวนมากมักตกแต่งด้วยฉากจากยมโลก รวมถึงภาพของวิญญาณที่กำลังเดินทางเข้าสู่ชีวิตหลังความตาย โดยเฉพาะฉากของเฮอร์มิสที่นำวิญญาณเดินทางผ่านแม่น้ำสติกส์ หรือภาพของ Elysium ที่วาดเป็นทุ่งหญ้ากว้าง มีดอกไม้ ลมพัด และการเฉลิมฉลอง แม้ Elysium จะไม่ถูกวาดตรงตัวบ่อยนัก แต่รายละเอียดเชิงสัญลักษณ์ เช่น การเต้นรำ การเล่นพิณ หรือวงแสงรอบศีรษะ ล้วนบ่งบอกถึงสถานะของวิญญาณที่ได้รับรางวัลแห่งนิรันดร์ ประติมากรรม รูปสลักของผู้เป็นสุข หลุมฝังศพในกรีกโบราณ มักประดับด้วยประติมากรรมที่บอกเล่าเรื่องของผู้ตาย ไม่ว่าจะเป็นวีรกรรม ความยุติธรรม หรือการอุทิศตน บางครั้งภาพสลักจะแสดงให้เห็นถึงผู้ตายในท่าทางสงบ ดวงหน้าเป็นสุข คล้ายเป็นการแสดงว่าผู้นั้นได้รับเกียรติให้เข้าสู่ Elysium แล้ว ภาพของเพอร์ซิโฟนีหรือเฮอร์เมสที่ยืนอยู่ใกล้หลุมศพก็จะสะท้อนความเชื่อว่าพวกเขากำลังนำวิญญาณไปสู่ดินแดนอันเป็นสุข ชาวกรีกไม่ได้ทำพิธีกรรมศพเพียงเพื่อแสดงความอาลัย แต่เพื่อเตรียมวิญญาณให้พร้อมสำหรับการเดินทาง และหวังว่าวิญญาณจะได้รับการตัดสินเข้าสู่ Elysium พิธีกรรมอย่างการวางเหรียญไว้ในปากผู้ตายสำหรับชำระค่าโดยสารข้ามแม่น้ำสติก คือหนึ่งในสิ่งที่เชื่อมโยงกับความหวังในชีวิตของความตาย ในบางลัทธิเช่น ลัทธิออฟิก วิญญาณผู้ตายจะได้รับแผ่นทองคำเล็กๆ แกะสลักด้วยข้อความเตือนตนเพื่อช่วยให้จดจำเส้นทาง และหลีกเลี่ยงกับดักในยมโลก เพื่อไปให้ถึง Elysium ได้ ดนตรีและเพลงแห่งความหวัง ดนตรีในพิธีศพไม่ได้มีไว้เพื่ออาลัยเท่านั้น แต่ยังเป็นบทเพลงที่ส่งวิญญาณด้วยความสงบสู่ทุ่งสวรรค์ Elysium ถูกจินตนาการว่าเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเสียงพิณ เสียงขลุ่ย และการขับร้องของวิญญาณผู้เป็นสุข บางบทเพลงยังเป็นการวิงวอนให้เทพเจ้าช่วยนำพาผู้ตายไปยังดินแดนที่เป็นสุข นักเขียนบทละครอย่างเออีคาส โซโฟคลีส และยูริพิดิส มักแทรกแนวคิดเกี่ยวกับโลกหลังความตายและ Elysium ลงในบทละครของตน แม้ไม่ได้กล่าวถึงตรงๆ แต่ความหวังในรางวัลแห่งความดีและความยุติธรรมหลังความตาย มักปรากฏในบทพูดของตัวละคร โดยเฉพาะในฉากจบหรือบทสรุปของโศกนาฏกรรม Elysium ไม่ได้เป็นเพียงจินตนาการในบทกวี หากแต่เป็นแรงบันดาลใจในศิลปะทุกแขนงของกรีกโบราณ ภาพวาด ประติมากรรม ดนตรี พิธีกรรม การละคร ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความหวังในความสุขหลังความตาย Elysium จึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่หล่อหลอมชีวิตและความตายให้เป็นเรื่องเดียวกัน Elysium ในยุคโรมันและคริสตศตวรรษแรก เมื่อแนวคิดกรีกขยายเข้าสู่อาณาจักรโรมัน Elysium ก็ไม่ได้ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง หากแต่ถูกปรับแต่ง ตีความใหม่ และผสานเข้ากับจิตวิญญาณใหม่ของอารยธรรมที่ผงาดขึ้นมาแทน ในขณะที่กวีอย่างเวอร์จิลยังกอดแนวคิดกรีกดั้งเดิม ศาสนาคริสต์ที่ถือกำเนิดขึ้นภายหลัง กลับเปลี่ยนมิติของ Elysium ไปไกลกว่าที่ใครเคยจินตนาการไว้ ในเอเนียสของเวอร์จิล เราเห็นภาพของ Elysium ที่สงบ งดงาม เต็มไปด้วยแสงแดด ดนตรี และจิตวิญญาณของผู้กล้า ผู้มีคุณธรรม ที่นั่น เอเนียสได้พบพ่อของเขา และรับฟังคำสั่งสอนเกี่ยวกับภารกิจในอนาคต ซึ่งสะท้อนแนวคิดว่าชีวิตหลังความตาย คือที่แห่งการเรียนรู้และการเตรียมความพร้อม ไม่ใช่เพียงที่พักผ่อน เวอร์จิลช่วยเสริมแนวคิดเรื่องชาติพันธุ์และหน้าที่ทางสังคม การทำงานเพื่อส่วนรวม การเสียสละเพื่อจักรวรรดิ ในฐานะคุณสมบัติที่คู่ควรแก่ Elysium เขาปรับทิศทางแนวคิดดั้งเดิม ให้สอดคล้องกับอุดมคติแบบโรมัน เมื่อจักรวรรดิโรมันรับศาสนาคริสต์เข้ามา แนวคิดเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายก็เปลี่ยนแปลงอย่างมาก คำว่า Elysium ค่อยๆเลือนหายจากศูนย์กลางความเชื่อ กลายเป็นแนวคิดพื้นฐานที่ช่วยสร้างภาพของสวรรค์ในแบบของคริสเตียน ความเชื่อการพิพากษา การอยู่ในสวรรค์หรืออยู่ในนรก การเวียนว่ายตายเกิด หรือการหลุดพ้น ล้วนกลายเป็นหัวข้อใหม่ที่เชื่อมโยงกับภาพของ Elysium แต่ถูกตีความใหม่ผ่านกรอบของพระเจ้าองค์เดียว และแนวคิดเรื่องบาปบุญในแบบเด็ดขาด Elysium กลายเป็นพื้นฐานทางวัฒนธรรมที่หล่อหลอมแนวคิดเรื่องสวรรค์ของคริสตศาสนา สถานที่แห่งความสงบ แสงสว่าง ความสุข และการได้อยู่ร่วมกับผู้เป็นที่รัก แนวคิดเรื่องรางวัลของชีวิตที่มีคุณธรรม และการพ้นความเจ็บปวดของโลกนี้ เป็นโครงสร้างเดียวที่ Elysium เคยเสนอมาก่อน ในขณะที่คำศัพท์เปลี่ยนไป แนวคิดเรื่องดินแดนที่สงวนไว้สำหรับผู้มีศีลธรรมสูงสุด ยังปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ ในงานเขียนของนักบุญ และในจินตนาการของศิลปินยุคกลาง และยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา การอยู่รอดผ่านวรรณกรรมและศิลปะ แม้จะหายไปจากคำสอนอย่างเป็นทางการ แต่ Elysium ยังคงมีชีวิตในวรรณกรรม เช่น งานของดันเต้ที่แสดงภาพโลกหลังความตายแบบเป็นระบบ ซึ่งอาจถือเป็นการสืบทอดแนวคิดโลกหลังความตายของกรีกโรมัน ในศิลปะยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยา ภาพของทุ่งหญ้าสีเขียว แสงแดดอ่อน การเต้นรำและดนตรี ยังคงปรากฏเป็นภาพ แม้จะเรียกมันว่าสวรรค์ไม่ใช่ Elysium ก็ตาม Elysium อาจเลือนหายไปจากภาษาทางศาสนา แต่แนวคิดของมันไม่ได้ตายไปด้วย มันแทรกซึมเข้าสู่แนวคิดศาสนาและวัฒนธรรมใหม่ กลายเป็นต้นแบบของสวรรค์ที่เข้าใจง่าย เข้าถึงได้ และงดงาม เป็นสัญลักษณ์ของความหวังอันเป็นนิรันดร์ที่ไม่มีศาสนาใดสามารถลบล้างได้อย่างแท้จริง แม้กรีกโบราณจะล่มสลายไปนานแล้ว แต่ Elysium ยังคงมีชีวิตอยู่ในวัฒนธรรมของมนุษย์ผ่านรูปแบบใหม่ๆ ทั้งในวรรณกรรม ศิลปะ ภาพยนตร์ และสื่อร่วมสมัยอื่นๆ มันไม่ได้เป็นเพียงตำนานที่จบลงในห้องเรียนหรือว่าหนังสือประวัติศาสตร์ แต่คือแนวคิดที่ยังสะท้อนความปรารถนาอันลึกซึ้งของมนุษย์ต่อชีวิตที่ดีและจุดหมายหลังความตาย Elysium ในวรรณกรรมยุคใหม่ แนวคิดของ Elysium ถูกนำกลับมาใช้ซ้ำในนิยายวิทยาศาสตร์แฟนตาซี และวรรณกรรมแนวปรัชญา ตัวอย่างเช่นในผลงานของ อัลโดส ฮักเลย์ หรือ ซี เอส Lewis ที่ดินแดนแห่งความสุข ปราศจากความทุกข์ถูกจินตนาการขึ้นในรูปแบบใหม่ ขณะที่ผู้เขียนอย่าง นีล เกแมน หรือ ริก เรียลแดน ก็นำแนวคิดของ Elysium มาเล่าซ้ำในฉบับของตน ทั้งในฐานะสถานที่จริงและเป็นสัญลักษณ์ Elysium บนจอภาพยนตร์ ภาพยนตร์หลายเรื่องใช้คำว่า Elysium โดยตรง หรือหยิบยืมโครงสร้างแนวคิดของมันมาใช้ เช่น Elysium สองพันสิบสาม ภาพยนตร์ไซไฟที่สะท้อนถึงชนชั้นสูงที่อยู่บนสถานีอวกาศ ซึ่งเต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมอุดมคติ ขณะที่โลกเบื้องล่างเต็มไปด้วยความลำบาก ซึ่งเปรียบเสมือน Elysium ของยุคใหม่ ในรูปแบบที่ย้อนแย้งและวิพากษ์สังคม ในภาพยนตร์แฟนตาซีเรื่อง Gladiator สองพัน ตัวเอกยังเอ่ยถึง Elysium ในฐานะปลายทางของนักรบผู้กล้า เป็นการรื้อฟื้นภาพจำของ Elysium จากยุคโรมันอย่างซาบซึ้งและเป็นบทกวี ในเกมและสื่อดิจิทัล เกมสมัยใหม่หลายเกม เช่น Hades Assassin's Creed Odyssey หรือ God of War ได้รวมโลกหลังความตายของกรีกไว้เป็นส่วนหนึ่งของการเล่าเรื่อง และ Elysium มักถูกวาดให้เป็นโลกที่เต็มไปด้วยแสง สีทอง ความสงบ และพลังเหนือธรรมชาติ มันกลายเป็นรางวัลทางภาพและการเล่นที่ผู้เล่นอยากไปถึง Elysium ความหวังร่วมสมัยของมนุษย์ ในยุควิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก้าวล้ำ Elysium อาจไม่ได้ถูกพูดถึงในฐานะสถานที่หลังความตายโดยตรงอีกต่อไป แต่ยังปรากฏในแนวคิดของยูโทเปีย สังคมสมบูรณ์ หรือการออกแบบชีวิตให้มีความหมาย Elysium กลายเป็นภาพแทนความฝัน ความหวัง และจินตนาการของชีวิตที่ไร้ความทุกข์ ไม่ว่าจะหลังความตายหรือในชีวิตจริงที่พยายามใกล้เคียงกับมัน Elysium เริ่มต้นจากจินตนาการของชาวกรีก เป็นปลายทางของวีรบุรุษ และกลายเป็นรางวัลของผู้ที่มีคุณธรรม มันเติบโตข้ามยุค เปลี่ยนรูปร่าง ข้ามศาสนาและวัฒนธรรม แต่ไม่เคยหายไป Elysium คือเครื่องมือของมนุษย์ในการต่อรองกับความตาย และเป็นบทสนทนาที่ไม่มีวันจบระหว่างความจริงอันโหดร้ายของชีวิต กับความหวังอันสว่างไสวที่เราอยากเชื่อว่ายังมีอยู่หลังม่านแห่งความตาย